มาครับวันนี้ก็นะครับเป็นวันหยุดของใครหลายๆคน นะครับ มาตามสัญญานะครับหลังจากที่ ผมได้พูดไปก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยว ใครที่ต้องการเลขวิ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจัดให้ ก็เพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเดี๋ยวเอาเลขวิ่งตัวนี้นะครับไปจับใส่กับในส่วนของชุดสองตัวและสามตัว นะครับว่าในส่วนของเลขวิ่งของเราจะได้ตัวไหน นะครับ <coughs> แน่นอนครับ เลขวิ่งของเราจะเข้ามาทั้งหมดก็ประมาณตั้งแต่นะครับผมจะทำให้ตั้งแต่งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสิบ ปีหกสิบสาม นะครับวิธีคิดง่ายๆนะครับวิธีคิดง่ายๆด้วย นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับเอาละครับเรามาเริ่มกันเลย นะครับวิธีคิดเดี๋ยวผมจะ อธิบาย นะครับในส่วนของ อ่าเลขวิ่ง ให้ดู นะครับ วิธีคิดนะครับเราจะคำนวณโดยการใช้ สองตัวล่าง นะครับสองตัวล่างนี้คำนวณยังไงนะครับเราจะใช้หลักสิบคูณ นะครับหลักสิบคูณหลักหน่วย นะครับแล้วเราจะบวกเพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้มเราจะได้ตัวเลขแค่สามตัว เราจะได้เลขติดบนทันที นะครับเอามาดูครับ ห้าคูณเก้านะครับอย่างนี้นะครับ นะครับ ห้าเก้านะครับสี่สิบห้า นะครับเราก็ใส่ห้าหลักหน่วย นี่ครับ ห้าเราจะเพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้มนะครับห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด นี่ครับเราจะได้เลขวิ่ง นะครับแล้วก็ผมจะเน้นให้ด้วยนะครับที่สิบหน่วย นะครับสูตรจะชอบมาสิบหน่วยนะครับเราจะได้ที่อย่างนี้นะครับห้าคูณเก้า เห็นไหมครับ ห้า เก้า สี่สิบห้าเราก็ได้ใส่ห้าหลักหน่วย นะครับ ทีนี้เราได้ห้า หก เจ็ดแล้ว เลข ในชุดบนออกสอง แปด หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับออกศูนย์ ห้า หนึ่ง นะครับเราก็เข้าที่เลขห้าเห็นไหมครับหลักสิบมาแล้วครับงวดที่หนึ่ง งวดที่สองนะครับ แปดคูณสาม นะครับหรือสามคูณแปดนะครับ แปด สามนะครับยี่สิบสี่ เราใส่สี่เลยครับ สี่เพิ่มไปอย่างละหนึ่งแต้มนะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก นี่ครับก็เหมือนกัน เราได้สี่ ห้า หก นะครับ ทีนี้ เรามาดูผลรางวัล ผลรางวัลออกสี่ศูนย์สี่ นะครับออกสี่ ศูนย์สี่ เลขวิ่งของเราเข้าที่เลขสี่ นะครับมาที่ร้อย และหน่วย เป็นงวดที่สอง นะครับ ถัดมานะครับสี่คูณศูนย์ นะครับสี่ ศูนย์ได้ศูนย์นะครับ เราก็ ใส่ศูนย์เลยนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองนะครับเราก็จะได้ที่เลขศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับตัววิ่งของเรางวดนี้ตัวเด่นของเรา ผลรางวัลนะครับออกหกหกหนึ่งนะครับ นี่ครับ หกหกหนึ่งนั่นก็หมายความว่านะครับเราได้ที่เลขหนึ่งนั่นเองนะครับเข้ามาที่หลักหน่วยอีกแล้วเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่นะครับ สี่ คูณหก นะครับ สี่ หก ยี่สิบสี่นะครับ สี่คูณหกนะครับเท่ากับยี่สิบสี่เราก็ใส่สี่ไปเลย สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก เห็นไหมครับ เราจะได้ตัวเด่นของเราตัววิ่งของเราที่สี่ ห้า หก ผลรางวัลในส่วนของเลขบนนะครับออก เก้า เก้า สี่ เก้า เก้า สี่นะครับเราเข้าที่เลขสี่ นะครับ หลักหน่วยอีกแล้ว เห็นไหมครับผมถึงบอกว่าให้เน้นที่หลักหน่วย นะครับถัดมานะครับแปดคูณสี่ นะครับเท่ากับสามสิบสอง นะครับ แปดคูณสี่เท่ากับสามสิบสองเราก็ใส่สองหลักหน่วย สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ที่ สอง สาม สี่ ผลรางวัลนะครับในงวดนี้ออกสาม ศูนย์ สาม สามศูนย์สามนะครับ สามศูนย์สามเราเข้าตัวนี้นะครับมาที่ร้อยหน่วยอีกแล้ว ร้อยและหลักหน่วย สังเกตดูนะครับหน่วยมาที่หนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดติดแล้วนะครับงวดที่ห้านะครับ อ่าสำหรับงวดที่ห้า นะครับเจ็ดคูณศูนย์ นะครับเท่ากับศูนย์นะครับ เจ็ด ศูนย์ได้ศูนย์นะครับ เราก็ใส่ศูนย์ไปเลย ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง เห็นไหมครับตัวเลขเราก็จะได้ที่ศูนย์ หนึ่ง สองนั่นเองเป็นเลขวิ่งเลขเด่นของเรา นะครับผลรางวัลนะครับออกหก สอง แปดนะครับ หก สอง แปด เห็นไหมครับ หก สอง แปดนั่นก็หมายความว่าเราเข้าที่เลขสองหลักสิบ เห็นไหมครับมาตัวเด่นอีกแล้วหลักสิบ ถัดมานะครับ เก้านะครับหนึ่งคูณเก้านะครับเท่ากับเก้านะครับ หนึ่ง เก้า หนึ่งเป็นเก้านะครับ เราก็ใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ สิบบวกหนึ่งเท่ากับสิบเอ็ดเราจะนำเฉพาะหลักหน่วยนะครับท่านผู้ชมมาลง ผลรางวัลออกสามเก้าห้านะครับ ถัดมาออกสามเก้าห้า สามเก้าห้านะครับเราเข้าที่เลขเก้าหลักสิบ นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบให้กับชุด ที่ว่านะครับกับชุดที่ว่าเราทำไปก่อนสองก่อนหน้านี้นะครับในชุดสองตัวบนและสามตัวบนถัดมานะครับหนึ่งคูณห้า นะครับหนึ่งคูณห้านะครับเท่ากับห้านะครับห้า หนึ่งเป็นห้านะครับเราก็ใส่เลขห้ากันไปเลย ห้าบวกหนึ่งนะครับเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เห็นไหมครับ เราจะได้ที่เลขวิ่งห้าหกเจ็ด ผลรางวัลออกสาม ศูนย์เจ็ด สามศูนย์เจ็ดนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเลขเจ็ดเรา เข้าอีกแล้วที่หลักหน่วย นะครับเราเข้าไปที่หลักหน่วยอีกแล้วเลขเจ็ด หน่วยนะครับสถิตินะครับเดินมาแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดแล้วนะครับ อ่ามาดูงวดที่เก้ากัน งวดที่เก้านะครับ เก้า คูณเจ็ด นะครับเก้า เจ็ด หกสิบสามนะครับ เราก็ ใส่สามไปเลยหลักหน่วย สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าเราก็จะเรียงแต้มไปเลยครับสาม สี่ ห้า เราได้สาม สี่ ห้า ผลรางวัลออกหกศูนย์สามนะครับ เราก็จะได้ที่เลขสามหลักหน่วยอีกแล้ว เห็นไหมครับผมถึงบอกว่าให้เน้นที่หลักสิบหน่วย ถัดมานะครับ สามคูณเก้า นะครับเท่ากับยี่สิบเจ็ด เราก็ใส่เจ็ดกันไป เจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า นี่ครับได้เจ็ด แปด เก้าท่านผู้ชม ทีนี้ผลรางวัลในงวดล่าสุดไอ้งวดถัดมานะครับออกห้าสามแปด เราเข้าที่แปดหลักหน่วยอีกแล้ว สังเกตดูนะครับจะมาที่หลักหน่วยอย่างเดียวสิบกว่างวดแล้วนะครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรเด่นที่น่ามองมากที่สุดนะครับถัดมานะครับเจ็ดคูณสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดนะครับเราก็ใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม นะครับผลรางวัลออกสี่ สอง สอง นะครับ สี่ สอง สองเราก็เข้าที่หลักสิบหน่วย นะครับหน่วยอีกแล้ว ถัดมานะครับ หนึ่งคูณเก้า นะครับ เก้า หนึ่งเป็นเก้านะครับเราก็ใส่เก้าไปเลย เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด นี่ครับเลขวิ่งของเราเลขเด่นของเราได้เก้าศูนย์หนึ่งงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ทีนี้ผมก็จะไปเปรียบเทียบให้ หกสี่ หนึ่งเมษายนนะครับหกสี่ เลขเด่นของเราได้ที่เก้าศูนย์หนึ่ง ท่านผู้ชม เก้าศูนย์หนึ่งนะครับสถิติจะมาแค่เก้ากับศูนย์นี่ครับแถว นะครับแล้วก็จะมาที่หลักร้อย นะครับส่วนมากสูตรจะมาที่หลักสิบและหลักหน่วยนะครับพูดผิดขออภัยด้วยอาจจะมาที่หลักสิบหลักหน่วยเรามาดูกับสูตรนี้ <coughs> ที่เก้านะ เก้าเห็นไหมครับถ้าเก้าติดเราถ้าเกิดมาบนจริงๆเราจะได้ที่เก้าสี่และเก้าหก นะเราจะได้ที่เก้าสี่และเก้าหก นี่ เราจะได้ที่เก้าสี่และเก้าหกนะครับมันมีเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเลขวิ่งเรา นี่ครับ ถ้าหนึ่งมานะครับ เราจะเข้าไปที่ห้าหนึ่ง สองหนึ่ง ถ้าเก้ามาก็เราจะเข้าไปที่เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปดตัวที่ผมวงกลมไว้ให้เลยเห็นไหมครับนั่นหมายความว่าตัวเด่นของเราเนี่ยต้องมีเก้า และและหนึ่ง นะครับต้องมีเก้าและหนึ่งเด่นเข้ามาผมว่านะ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับเพื่อที่จะ พิจารณานะครับเอาไว้เป็น แนวทางในงวดประจำวันที่ หนึ่งเมษายน นะครับกับเลขติดบนเด่นบน นะครับ คลิปหน้านะครับใครรอในส่วนของชุดสองตัวบนตรงๆหกชุดนะครับ สองตัวบนนะครับไม่เกี่ยวกับสองตัวล่าง ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาเทียบดูว่าจะชนในส่วนของสองตัวบนกับสองตัวล่างและสามตัวบนหรือเปล่า คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเจอกับผมแน่นอน ในส่วนของสองตัวบนตรงๆนะครับ เราจะพยายามทำให้ดีที่สุด นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม แอดเปิล นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าใครที่รอในส่วนของชุดสองตัวบน เดี๋ยวผมจัดให้ นะครับจัดให้เดี๋ยวเรามาดูว่าสองตัวบนของเราจะไปชนกับในสูตรของ อ่าสูตรสองตัวบนล่างหรือว่าสูตรสามตัวบนหรือเปล่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับแอดเปิลก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเลขเด่นบนนะครับเก้าศูนย์หนึ่งต้องมีติดหมายเห็นระหว่างหลักสิบและหลักหน่วยนั่นเอง นะครับสำหรับวันนี้ นะครับแอปเปิลต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมสวัสดีครับ